เย้ สวัสดีทุกคนเลย ทำสิ่งนี้เนาะมีแต่เบิกบานคืออะไรเนี่ยหาเรื่อง celebrate ตลอดเลยเนาะไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะ celebrate ก็คือเฉลิมฉลองเนาะ ถึงแม้จะเขาเรียกว่าเลยวันเกิดมาแล้วเนาะแต่จริงๆถ้าเราเกิดใหม่ตลอดนะก็คือฟินไม่ไหวอุ้ยเดี๋ยวจะให้ดูนะเด็กๆเพราะนั้นไปฉลองวันเกิดนะจ๊ะหาเรื่อง celebrate ตลอดนะนี่โอ้ โอ้ยน่ากินเปล่า อ๋อ <laughs> เย้ นี่เนี่ยเชฟน่ารักมากเลยเนี่ยเราก็ให้ดอกกุหลาบเชฟไปด้วย <laughs> วันเกิดไง Happy Birthday Happy Birthday น่ารักอ่ะ ดูดีแล้วดูน่ากินบ้างเด็กๆ ฟินไหม Hello.
งานแบบ งานอาร์ตมากเลย